บางแสนเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ผมต้องแวะนะครับเวลาขับผ่านผมรู้สึกว่าผมชอบตลาดถนนคนเดินแบบนี้ชอบถนนคนเดินแบบกว้างๆโล่งๆแล้วก็มีพวก งานแปลกๆนะครับมีทั้งของกินมีทั้งอะไรคือเป็นคนชอบเดินตลาดนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าผ่านแถวนี้ทีไรก็ชอบแวะนะครับอย่าว่าแต่บางแสนเลย ตลาดตรงพัทยาชลบุรี นะครับหรืออะไรที่เป็นถนนคนเดินเนี่ยนะครับชอบแวะหมดเทพประสิทธิ์พัทยาใต้ นะครับอันนี้กินน้ำเลมอนมะนาว นะครับก็จะมีบรรยากาศต่างๆก็ไม่ค่อยได้มาเลยเรียกว่าหาโอกาสมายากมาก นะครับถ้าไม่ได้มาเที่ยวนี้ก็คือขับมาเองก็ไม่ได้มาเลยเราทำแต่งานทุกวัน นะครับมี7วันเนี่ยผมก็สอนไปแล้ว7วัน นะครับบางทีก็หยุด เหลือ6วันสอน6วันอะไรเงี้ยน้อยมากๆหรือว่าถ้าจะมาวิ่งมาแข่งวิ่งอย่างเงี้ย ถึงจะได้แวะจริงๆเพราะฉะนั้นนี่เป็นช่วงเวลาฤกษ์งามยามดีนะครับที่เชียงใหม่มีฝุ่น นะครับพ่อแม่อยากไปเที่ยวเขาคิชฌกูฏเราก็เลย หยุดให้ยาวๆนะครับหยุดทำงาน1ปีเป็นยังไงครับยาวพอไหมไม่ใช่ละ นะครับนี่คือบรรยากาศคร่าวๆลองดูนะครับท้องฟ้าแดดต่างๆนะครับ landscape นะครับต้นไม้ของใช้เสื้อผ้าต่างๆจริงๆก็ของค่อนข้างไม่ค่อยซ้ำนะ และถือว่าคนก็ถือว่ากำลังเริ่มมาเพราะว่า ตลาดจะเริ่มเปิดประมาณ5โมงไหม5โมง5โมงครึ่ง นะครับผมก็มาประมาณ6โมง นะครับเริ่มใกล้ๆจะ6โมง ก็เริ่มตั้งกันละนะครับเริ่มแบบไม่ได้ตรงเวลามากแต่ก็คนก็เริ่มเยอะ นะครับมาเรื่อยๆเลยที่จอดรถเต็มอ่ะไม่มีที่จอดรถแล้วก็ห้องน้ำเนี่ย แถวนี้ก็จะมีห้องน้ำแบบต้องเสียตังค์ นะครับประมาณนี้ลองดู นะครับไม่รู้จะซื้ออะไรเหมือนกันนะครับส่วนตัวก็ไม่ค่อยได้ใส่เสื้อผ้าอะไรทั่วไปเท่าไหร่ ชอบใส่เสื้อกล้ามมันร้อน นะครับกางเกงก็มีซื้อบ้างนิดหน่อยของกินก็กินได้แต่ก็เพิ่งไปกิน ตลาดมานะครับก็ลองดูถ่ายมาให้ดูคร่าวๆนะครับส่วนมากเขาจะนิยมงาน handmade กัน อย่างเช่นงาน paint นะครับสติกเกอร์หรือว่างานอะไรที่แบบ DIY นะครับประดิษฐ์ประดอยนะครับปล่อยพ่อแม่นอนนวดหน่อยไม่ใช่พ่อแม่แม่กับอาจารย์นะครับเราก็แซวเล่นว่าเดินไหวไหมเดินไม่ไหวก็นวดสรุปนวดเฉยเลย นะครับชั่วโมงละ250นั่งนวดกันนี่เลย แล้วก็มีที่ว่างแค่2คนผมก็ไม่ได้นวดผมก็อยากนวดเหมือนกัน แล้วเราก็ไม่รู้จะไปไหนเลยทีเนี้ย นะครับผมก็เลยเดินออกมานอกตลาดมาถ่าย บริเวณรอบๆให้ดูนะครับเขาเรียกว่าแถวแถวแหลมแท่นไหม น่าจะใช่นะ ดูทุกคนก็มานั่ง ตกปลานะครับนั่งบรรยากาศชิลๆนะครับคุณลุงก็นั่งร้องเพลง นะครับก็ค่อนข้างบรรยากาศดีนะแล้วก็วัยรุ่นเยอะเหมือนกัน นะครับมานั่งหาอะไรกินกันเปิดท้ายกระบะอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆบริเวณตรงศรีราชาเลย เหมือนเป็นแหล่งรวมทุกคนมานั่งกินเหมือนเกาะลอยนะครับน้ำใสมาก นะครับดู landscape เป็นยังไงครับสวยไหม ยามเย็นนะพระอาทิตย์น่าจะตกละนี่เรามาตลาดปลาอ่างศิลากัน นะครับ เป็นยังไงฮะโอ้โห ไม่ได้มาตลาดอ่างศิลานาน อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมต้องแวะเหมือนกัน นะครับ ไม่แวะไม่ได้ เมื่อก่อนมันจะไม่มีหลังคา มันก็จะเป็นตลาดสดๆธรรมดาแล้วก็ติดกัน เดินไปเนี่ยน้ำปลากุ้งกระเด็นเข้าเท้าเลย เดี๋ยวนี้สเปซมันจะมีตรงกลางกว้างมากขึ้นนะครับทำหลังคาให้ดีแล้วก็ที่จอดรถมีเยอะ คือเราขี่เข้ามาตรงตลาดอ่างศิลาได้เลยไม่ต้องจอดด้านข้าง ปกติต้องจอดด้านข้างตรงของฝากแล้วก็เดินเข้ามา อันนี้ขี่เข้ามาได้เลยถึงเลย นะครับ lobster นะครับกิโลละ500นึ่งฟรีทุกอย่าง โอ้โห เป็นยังไงฮะ คือผมก็คิดว่าไม่เท่าไหร่นี่เป็นปลาทูหวานแดดเดียว ผมลองสั่งดูอร่อยเหมือนกันนะ คือชอบอะไรแบบ ที่ไม่เคยกินอะนะครับเขาทอดให้ด้วย แล้วก็สั่งหมึกสามรสหมึกหวาน ต้องชิมก่อน พอชิมเสร็จปุ๊บมันรู้สึกว่า มันใหม่ไม่เหนียว อร่อยเหมือนกันแม่ก็ซื้อครกกับอาจารย์ซื้อครกไปด้วย นะครับ อยู่ดีพ่อก็ไปซื้อกุ้งเฉยเลยเราจะพาไปกินข้างนอก พ่อซื้อกุ้งมาตัวเล็กนิดนึง ซื้อมา2 โล นะครับ ไม่แพงด้วยและที่สำคัญอร่อยมาก ไม่คิดว่าจะอร่อย แต่ต้องไปซื้อน้ำจิ้มแยกนะ ก็เลยนั่งกินที่ตลาดเลยกินไปก่อน เพราะว่าเราจะได้เคลียร์ให้หมดไป นะครับ ก่อนไปที่อื่น นะครับ นี่คือบรรยากาศคร่าวๆนะครับ บางแสนแล้วก็อ่างศิลา นะครับ มาเดินเล่นไม่ได้ตั้งใจกินสรุปต้องกินซะงั้น พ่อซื้อมาก็เลยต้องกินเดี๋ยวไปหากินที่อื่นต่อนะครับหวังว่าจะอัปเดตนะครับ สถานที่ให้ทุกคนได้ดู